الله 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 الله
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สันติความเมตตาความจำเริญ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบต่อพี่น้อง ผู้รักการเรียนรู้อิสลามทุกท่าน ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่โรงเรียนศรัทธาชนทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยาตีมทีวี ซึ่งก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ พวกเราได้ เรียกว่าปิดเทอมไปแล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นการ เปิดเทอมแล้วก็มีบทเรียนใหม่ ในวิชาต่างๆซึ่งวันนี้ผม ก็คงยังรับผิดชอบหน้าที่ของวิชาอัคลาก หรือว่าจริยธรรมอิสลามซึ่งเป็นวิชาที่ สำคัญวิชาหนึ่ง ในบทเรียนของเรา จากหลายๆวิชาเพราะว่าวิชาอัคลากนั้นเป็นวิชาที่ จะบ่งบอกถึงคุณลักษณะ ความเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ นอกจากการศรัทธาที่ถูกต้องแล้ว การปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ที่ถูกต้องแล้ว จริยธรรม แล้วก็หน้าที่ของมุสลิม คุณสมบัติต่างๆของเรานั้นจะต้องมีนั่นก็คืออัคลากหรือว่า สิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับเราไว้ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดี ก็เรียนให้พี่น้อง ทุกท่านได้รับทราบว่าใน การเรียนในครั้งนี้นะครับเราได้คัดเลือก บทเรียนที่เป็นอัคลากจริยธรรมซึ่งนำมาจากส่วนใหญ่ก็เป็น หนังสือ ริยาลิสซอลิฮีนนะครับ ซึ่งเป็น หนังสือที่รวบรวมเกี่ยวกับจริยธรรมไว้มากมายแล้วก็ผมได้คัดเลือกบางส่วนที่จำเป็นต่อพี่น้องมาไว้แล้วก็มาเรียนแล้วก็ศึกษากัน พี่น้องที่รักทุกท่านครับก็คงจะเป็น สิ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ มุสลิมทุกคนนั้น จะต้องเรียนรู้อิสลามอย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราว่า ตอละบุลอิลมิฟะรีฎอตุลอาลากุลลิมุสลิม การศึกษา เรียนรู้นั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคน ก็ถือว่ามุสลิมทุกคนนั้นจะปล่อยให้ตัวเองนั้นได้มีความเขลาอยู่กับ ความรู้ ไม่ได้เราจะต้องมีความรู้เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติที่ถูกต้องโดยเฉพาะ การนำความรู้ที่เป็นคำสอน คำสั่งใช้จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นับว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และนำไปสู่การปฏิบัติ แล้วการปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องนั้นก็จะนำไปสู่การตอบแทนความดี ความดีนั้นก็จะนำไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไป อินชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องที่รักทุกท่านเราก็คงจะได้มีการเรียนกันต่อจากนี้ไปนะครับแล้วก็มีการทดสอบ หลังจากที่เราได้เรียนจบกันแล้วนะครับ พี่น้องทุกท่านครับก็คงจะเป็นการเริ่มต้นจากบทเรียนที่พี่น้องได้รับแจกไปจากสถานีนะครับจากโรงเรียนของเรานะครับกับบทเรียนที่ เป็นต้นฉบับนะครับที่ได้ให้ไปนะครับพี่น้องก็คงจะเปิดดูแล้วก็ใช้ตรงนี้นะครับ ประกอบกับการเรียนตรงนี้ด้วยนะครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับก็คงจะเริ่มต้น กับบทเรียนของเราในวันนี้นะครับบทเรียนที่ที่หนึ่งนะครับก็คือ บาบุตเตาบะห์นะครับบทที่ว่าด้วยการ เตาบะห์หรือว่าในภาษาไทยก็คือการกลับตัวการสำนึกผิดนะครับซึ่งเป็น คุณสมบัติอย่างหนึ่งของผู้ศรัทธาเลยนะครับที่ จำเป็นที่จะต้องทำตัวของเรานั้นให้บริสุทธิ์จากความผิด แล้วก็ใกล้ชิดอัลลอฮ์ด้วยกับความบริสุทธิ์ของเราก็คือการกลับเนื้อกลับตัวเพราะว่า มนุษย์ทุกคนนั้นนะครับ จะต้อง มีความผิดไม่มากก็น้อย นะครับในแต่ละชีวิตประจำวันของเราหรือว่าแต่ละช่วงวัยชีวิตของเรานั้น ก็ต้องมีความผิดมีความล่วงเกินกับคนอื่นหรือว่าความผิดที่เป็นความผิดที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดานักวิชาการอิสลามได้กล่าวถึงการสำนึกผิดไว้ว่า หากความผิดนั้นนะครับเป็นความผิดที่ เรานั้นเกิดจากการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับความผิดที่ล่วงล่วงเกินสิทธิของพี่น้องหรือว่ามนุษย์ด้วยกันนั้น สภาพเช่นนี้ก็คงจะย่องก็ต้องเป็น สภาพที่เราจะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์สามประการด้วยกันสำหรับผู้ที่ ยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มีความสำนึกผิด ประการแรกครับพี่น้องที่รักทุกท่าน คนที่ เรียกว่าจะเตาบ้าหรือว่ากลับตัวอย่างแท้จริงนั้นจะต้อง หนึ่งถอนตัวจากความชั่วที่เราได้กระทำไป นะครับก็คือไม่กลับไป หาความชั่วนั้นอีกไม่ ไม่นึกว่ามันจะต้อง หวนกลับไปนะครับเราจะต้อง ยุติความชั่วตรงนั้นโดยกับความบริสุทธิ์ใจของเราจริงๆนะครับก็คือต้องถอนตัวออกมาเลยจากความชั่ว ตรงนั้นนะครับแล้วก็ประการที่สองนอกจากที่เราถอนตัวจากความชั่วหรือว่าสิ่งที่ฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องรู้สึกเสียใจต่อการกระทำ ของเรา ในสิ่งที่เป็นความชั่วหรือความผิดเหล่านั้นนะครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เขาได้สำนึกผิด ด้วยกับการที่เขา สำนึกผิดอย่างจริงจัง นะครับบางท่านนะครับ มีการร้องด้วยความจริงจัง นะครับตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำไป นะครับสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซึ่งสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราออกห่าง จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นคนที่จะถอนตัวจากความผิดนั้น จะต้องมีความเสียใจอย่างจริงจังซึ่งเป็นเป็นการบวกรวมกับการที่เราถอนตัวจากความผิด นะครับในข้อข้อที่หนึ่งประการแรกแล้วนะครับก็เป็น เป็นข้อที่ต่อเนื่องกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่สำนึกผิดจริงๆนะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างที่บอกมา ประการที่สามครับจะต้องตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะต้องไม่กลับไปทำความชั่วเหล่านั้นอีก นะครับเราต้องตั้งใจอย่างแน่วแน่เลยนะครับมีความที่เชื่อมั่นว่า เราจะต้องหลีกห่างเมื่อหลีกห่างแล้วเสียใจแล้ว เราจะต้องไม่หวนไปกลับกลับไปทำสิ่งเหล่านั้นอีกซึ่งใครที่จะ ตอบ้าตัวหรือว่ากลับตัวจากสิ่งเหล่านี้นะครับจากสิ่งที่เป็นความชั่วเหล่านี้นะครับ ถ้ามีสามประการแล้วก็นับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะ อินชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องที่รักทุกท่าน เรานั้นเป็นบ่าวที่ ดีของอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ผู้ทรง เมตตาใน ที่เราศรัทธากันอยู่นี้นะครับเป็นคุณลักษณะที่อัลลอฮ์ทรงมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์ทรงมองบ่าวของพระองค์ด้วยความเมตตา แล้วก็ผู้ที่ทำผิดที่ดีก็คือผู้ที่ทำผิดแล้ว ทำการเตาบ้างตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังแล้วก็อยู่ในในขั้นตอนของสามประการนี้นะครับ ก็หวังว่าพวกเรานั้นจะต้อง ย้อนกลับไปดู ในสิ่งที่เราได้กระทำไปแล้วก็ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราได้ หวนคิด ว่าสิ่งใดบ้างที่เป็นการฝ่าฝืน คำสั่งบทบัญญัติใช้ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ เตาบาตัวเสียเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงเมตตากับเรา นะครับบ่าวผู้ภักดีอัลลอฮฺผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงเมตตาก็จะ อภัยโทษกับเราครับอินชาอัลลอฮฺ แต่พี่น้องที่รักทุกท่านแต่ว่าถ้าหากว่าความผิดนี้นะครับมันเกี่ยวกับ สิทธิของมนุษย์ด้วยกัน สิทธิไม่ว่าจะเป็นมนุษย์คนนั้นจะเป็น พี่น้องมุสลิมของเราหรือคนที่ไม่ใช่มุสลิมแต่เรานั้นได้ไปละเมิดสิทธิ นะครับละเมิดสิทธิ ของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการ นินทาว่าร้ายการใส่ร้ายใส่ความ นะครับหรือว่า ไปนำของเข้ามาโดยไม่ได้บอกกล่าวไปใช้ในสิ่งที่เขาหวงห้าม นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ ของพี่น้องมุสลิมของเราก็ถือว่าเรานั้นจะต้อง เตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ด้วยก็ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์อย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์ ในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับพี่น้องมุสลิมเกี่ยวข้องกับมนุษย์ทั่วไปที่เราไปละเมิดตรงนี้นะครับคนที่ จะเตาบะห์ตัวกับตัวเนี่ย จะต้องมีข้อที่สี่เพิ่มไปจากสามข้อสามประการที่กล่าวมาแล้วนะครับก็คือเราจะต้องไป ขอ สิทธินะครับขอให้ คนที่เราล่วงละเมิดเนี่ยนะครับได้ ได้อภัยหรือว่าถ้าเราเอาของเข้ามาลักขโมยเข้ามาเราก็ เอาสิ่งเหล่านั้นกลับไปให้เขาทดแทนหรือว่าไปขอ มาอัฟขออภัยต่อเขานั่นเป็นประการที่สี่ที่พ่วงไปนะครับสำหรับความผิดที่เรียกว่า ฮักกุลอาดัมนะครับส่วนฮักกุลลอฮ์ที่เราเรียกว่าความผิดที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์นั้นสามประการแต่ว่าประการที่สี่จะมีเนื่องมาจากว่าเรานั้นได้ เป็นละเมิดสิทธิกับพี่น้องหรือว่าคนที่ เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันพี่น้องที่รักทุกท่านครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็คงไม่เกินความสามารถ ของเรา แล้วก็ มันเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับหากว่าพวกเรานั้นละทิ้งสิ่งตรงนี้ละเลย มองเห็นเรื่องความผิดเป็นเรื่องธรรมดา ไม่หวนกลับคืนมาสู่แนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเรา เองนะครับจะต้องรับผิดชอบ กับสิ่งที่เราได้ทำไว้ ในทุกๆการกระทำไม่ว่าจะเล็กจะน้อยก็ตาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอาน นะครับในซูเราะห์อัซซัลซะลาบอกว่า ฟะมัยยะมัลมิสกอลดะรเราะตินค็อยรอนยะเราะห์ ความดีแม้แต่ว่ามันจะมีความเล็กน้อย เท่าผงธุลี ก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเอาความดีเหล่านั้นเนี่ยมา มาตอบแทนให้กับเรา นั่นก็หมายความว่าความดีที่เราคิดว่ามันเล็กน้อยเนี่ยเราจะต้องเก็บทำ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วเราก็ไม่ทำ ไม่สนใจเรื่องความดีเป็นความดีเล็กน้อยแต่ว่าอัลลอฮ์บอกว่า แม้แต่ถ้าผงธุลีก็ตามอัลลอฮ์ก็จะนำความดีเหล่านั้นเนี่ย มาตอบแทนให้กับเรานี่เป็น เป็นความสมนาคุณเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงกันข้ามวะมัยยะมัลมิสกอลดะรเราะตินชัรรยะเราะ ความชั่วนะครับถึงแม้มันจะเล็กน้อยก็ตาม เช่นเดียวกันอัลลอฮ์ก็จะเอาความชั่วเหล่านั้นเนี่ยนะครับมา มาตอบแทนแน่นอนครับความชั่วอัลลอฮ์ก็คงยังไม่ตอบแทนด้วยสวรรค์แล้วครับก็คือตอบแทนด้วยกับการลงโทษ ที่สะสมสำหรับความชั่วเหล่านั้นถึงแม้มันจะเล็กน้อยก็ตามนะครับมีหลาย คำสอนต่างๆที่ ให้เราได้หวนคิดถึงความชั่วเล็กๆน้อยๆมากมายที่เราได้เรียนรู้กันมาบ้างแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยากจะให้พวกเราอย่าละเลยถึงความดีอย่าละเลยในการที่จะหลีกห่างความชั่ว นะครับเพราะว่าความชั่ว เล็กๆมันก็จะเป็น ความชั่วที่มากมายได้แล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราก็ได้ในวันกิยามะห์ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับเราจะต้องนำมาทบทวน แล้วก็เอาไปดูว่าเรานั้นมี ความผิดอย่างไรบ้างเราจะได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างคนบริสุทธิ์ด้วยกับการที่เรานั้นได้เตาบะห์ ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ จากอัลกุรอานนะครับได้บอกกับเราว่ากอลัลลอฮุตะอาลาวะตูบูอิลัลลอฮิ วะตูบูอิลัลลอฮิญะมีอา อัยยุฮัลมุมินูนะละอัลละกุมตุฟลิฮูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวบอกว่า ผู้ศรัทธาทั้งหลายจงสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ จากความผิดทั้งหมดเพื่อพวกเจ้าจะได้รับความสำเร็จ อันนี้เป็นการยืนยันจากอัลกุรอานเป็นบทบัญญัติที่ อัลลอฮ์ได้ ให้กับเราไว้ฉะนั้นอัลลอฮ์บอกให้เรานั้น ต้องสำนึกผิดผู้ศรัทธาทั้งหลายจงสำนึกผิด ก็แสดงหมายถึงว่าใคร ที่ไม่ได้สำนึกผิดนั้นคุณลักษณะของผู้ศรัทธานั้นหายไป นะครับหรือไม่ก็เป็นผู้ที่ไม่ได้ศรัทธาแน่นอนครับผู้ที่ ไม่ได้ศรัทธาต่ออิสลามนั้นเขาก็คงจะไม่รู้ว่าการสำนึกผิดกับใคร กับอัลลอฮ์หรือเปล่านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญแต่เราเป็นผู้ศรัทธานั้น เราจะต้องสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ดังที่อัลกุรอานอายะนี้ได้ บัญญัติให้กับเราไว้ และอัลลอฮ์ก็ได้สำทับกับเราตรงนี้ด้วยนะครับพี่น้องลงไปดูในซูเราะห์อันนูรอายะที่ยี่สิบสี่อายะที่สามสิบเอ็ดนะครับฉะนั้น ตรงนี้เองนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห่วงกับห่วงเรานะครับโดยกับการที่อัลลอฮ์นั้นได้สร้างมนุษย์อย่างเรามาแล้วก็มีบทบัญญัติ บ่งบอกไว้ ว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกับการกระทำของเราที่มีอยู่นั้นนะครับ อีกอายะหนึ่งนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะอานิสตัฆฟิรูร็อบบุกุมซุมมะตูบูอิลัยฮิ ซึ่งมีความหมายว่าพวกเจ้าทั้งหลาย จงขออภัยโทษต่อพระผู้อภิบาลของเจ้า แล้วจงสำนึกผิดต่อพระองค์เสียนะครับฉะนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สำทับอีกอันหนึ่งให้เรานั้นได้ขออภัยโทษต่อพระองค์ สำนึกผิด ต่อพระองค์ นี่เป็นคุณลักษณะของผู้มีจริยธรรมอิสลามมีอัคลากเราต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งเหล่านี้นะครับพี่น้องก็คงจะต้อง พยายามที่จะต้องไปทบทวนตัวเองถึงสิ่งที่เราได้กระทำไว้เพราะว่า วันเวลานั้นมันก็ได้เดินไปเรื่อยๆนะครับไม่มีวันหยุด นะครับเดินไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งตรงเนี้ยนะครับเมื่อเวลาเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะบางครั้งเนี่ยอาจจะละเลย กับการที่จะต้องมาทบทวนตัวเองจนทำให้เรานั้นได้ ละเลยคำสั่งสอนคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานู ตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนะซูฮาซึ่งเป็นอายะอัลกุรอานที่เราได้ ได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่า บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย จงสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์โดยสำนึกผิดอย่างแท้จริง ฉะนั้นพี่น้องที่รักทุกท่านครับการสำนึกผิด นะครับของผู้ศรัทธานั้นเป็นคุณลักษณะที่ดีแล้วก็ อัลลอฮ์ได้ย้ำว่าจงสำนึกผิดอย่างแท้จริง นะครับ เพราะฉะนั้น คำว่าอย่างแท้จริงนักวิชาการจึงไล่เรียงกันมาจนได้ลักษณะ ของการสำนึกผิดของ เราต่ออัลลอฮ์จากสามประการที่ได้กล่าวมาแล้วแล้วก็สี่ประการจากการ เตาบะตัวต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการละเมิดสิทธิของคนอื่นนั่นเอง พี่น้อง ที่รักทุกท่านครับเพราะฉะนั้น เราเอง ล้วนแล้วแต่เป็นมนุษย์ผู้ที่อาจจะมีการพลั้งเผลอด้วยกับ แนวทางของเรา นะครับโดยกับการหล่อหลอมของสังคมในปัจจุบัน นะครับมันก็เป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งที่เรา มีความผิดกันไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าคุณสมบัติคุณลักษณะที่ดี ของผู้ที่เป็นมุสลิมนั้นก็คือการเตาบะตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทุกท่านครับเราลองมาดู การปฏิบัติตัวของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการเตาบะนั้นเป็นอย่างไรนะครับ จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยหะดีษนี้รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ บอกว่า กอละซามิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะกูลู วัลลอฮุอินนีละอัสตัฆฟิรุลลอฮะวะอะตูบุอิลัยฮิฟิลยาว อักษรมินอักษรมินซะบอีนะมัร ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวบอกว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความจริงฉันได้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็สำนึกผิด ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าเจ็ดสิบครั้ง พี่น้องที่รักทุกท่านครับก็เป็น เรื่องที่เรา ได้ยินหะดีษนี้แล้วเนี่ยเราก็คงจะมาหวนดู ตัวเราเอง เพราะว่าขนาดว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ให้ยกให้เป็นผู้มะซูมไม่มีความผิดอัลลอฮ์ไม่ได้เอาความผิดต่อท่าน แต่แบบอย่างของท่านเนี่ยก็จะ ทำเป็นแบบอย่างให้เราได้ได้รู้แล้วก็นำไปปฏิบัติเพื่อให้มีคุณลักษณะของการเป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เองนะครับ ก็ เรานะครับรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยเป็นคนที่ทำแบบอย่างกับเราไว้เราเองนะครับเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ นำแบบอย่างของท่าน มาปฏิบัติเรามีโอกาสที่จะพลั้งพลาดด้วยกับความผิดเหล่านี้ นะครับความผิดเล็กๆน้อยๆ หรือว่ามากไปกว่านั้นนะครับก็จะทำให้เรานั้นอาจจะไม่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ฉะนั้นอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไป เราจะมาดูว่า รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้นได้ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ วันหนึ่งมากกว่าเจ็ดสิบครั้งนั้นท่านรอซูลทำอย่างไรบ้างวันนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับ ก็คงจะยุติบทเรียนไว้เท่านี้ก่อนนะครับในครั้งต่อไปเราก็คงจะมาพบกันอีกในบทเรียนวิชาจริยธรรมอิสลามครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟิก อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮุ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